เป็นไงพี่กราฟ
ใช่ใช่ใช่
เจอ3 เดือนครั้งมาเนี่ย
ใช่ก็ประมาณนั้นครับผมเพราะเรามีภารกิจต้องทำไงครับผมใช่
อ่า อย่างตอนนี้ครึ่งปีแรกมันใกล้หมดแล้วมันได้เคลียร์ไปตามที่เราวางเป้าไว้หมดยัง
ก็เคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับผมหลาย ๆ อย่าง เช่น ช่วงต้นปีก็จะมีถ่ายซีรีส์
อ่า
อย่าง Tokyo Holidays ครับผมตอนนี้ก็ถ่ายจบแล้วแล้วกำลัง
อ่า
on air อยู่ด้วย แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์อื่น ๆ แล้วก็พยายามเคลียร์ให้แบบจบตามเป้าของเรานั่นแหละ
อ่า อ่าแต่ซีรีส์ญี่ปุ่นจบแล้วอย่างหนังจบยัง
หนังวันทองใช่ไหมครับวันทองก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วเหมือนกันใช่ครับผมช่วงนี้ก็เลยอาจจะ
อ่า อ่า
ว่างๆหน่อยแล้วเราก็พยายามหาอะไรทำด้วย หรือว่าช่วงนี้เราอาจจะกลับไปทำเพลงอะไรพวกนี้ที่แบบเราอาจจะชอบ
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องว่างนานเลยแป๊บเดียวก็คือต้องมีงานมาอีกแล้วพี่กัฟ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็พยายามทำตัวให้ไม่ว่างอยู่ครับ
เออมันจัดสรรยังไงบ้างกับช่วง4
เออ
เดือน5 เดือนที่ผ่านมาจากต้นปีจนถึงวันเนี้ย
ก็ดีที่เรามีผู้จัดการคอยช่วยจัดคิวให้นั่นแหละครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบช่วยแบ่งเบาในการจัดคิวของเราครับผม
เออเออเออ กัฟคิดว่ามันท้าทายขนาดไหนกับครึ่งปีแรกที่ทำทุกอย่างเลยทั้งญี่ปุ่นเอยกลับมาไทยต้องไปร้องเพลงต้องแฟนมีตอีก
ถ่ายละครเลยเออ
ท้าทายแค่ไหนแล้วครับเราก็มองว่ามันเป็นงานอย่างหนึ่งแล้วกันที่เราแบบตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
อืมอย่างพอตอนนี้คนไทยได้เห็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่เราได้ไปถ่ายทำมาเป็นไงบ้าง feedback
ก็รู้สึกใจฟูนะครับเพราะว่าเอาจริงๆซีรีส์อย่าง Tokyo Holiday เนี่ยมันก็จะเป็นซีรีส์แบบ feel good อยู่แล้วก็ไม่อยากให้คนดูต้องมานั่งเครียดอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมอยากให้ดูแบบปล่อยจอยกันไปเป็นซีรีส์ feel good ครับ
เราได้ดูไหมที่เขาพากย์เราเสียงเราอะ
ดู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  ก็แปลกดีครับผมเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีคนมาพากย์ภาษาไทยทับเราอีกทีนะมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วก็ happy ครับ
เอออันนั้นมียังมีเรื่องอื่นอีกไหม
มีเรื่องอื่นอีกไหม
เออหมายถึงบทงานแบบเนี้ยงานแบบเนี้ย
อย่าขำ
งานต่างประเทศงานต่างประเทศเออ
อันนี้มันรู้เลยนะว่ามี
ก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับผมก็อาจจะมีมั้งครับฝากเราติดตาม
อ่า
เป็นร่วมกับประเทศไหนคะ
ด้วย
ประเทศเดิมหรือเปล่าเออไม่ใช่ ยังอยู่ที่เดิมมั้ย
เออ
อ่า
คิดนานละคิดนาน
ยังไม่บอกแล้วกันยังไม่บอกแล้ว
เอ
เออเป็นไงบ้าง
กัน
อ
คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าคิ้วกับเรามากเขาแบบว่า
เป็น
น่ารักน่ารักทุกคนน่ารักมากทั้งพี่ๆนักแสดงทั้งพี่ๆแฟนคลับทั้งพี่ๆทีมงานทุกคนที่เราได้มีโอกาสร่วมงานด้วยทุกคนคือน่ารักมากๆทุกคนเลย
เขาเกซี่เรา จริงๆวัฒนธรรมการทำงานเขาเป็นไงกับที่ญี่ปุ่นหลายคนจะแบบเฮ้ยคนญี่ปุ่นเป๊ะมากคนญี่ปุ่นจะระเบียบมากเราไปเออ
ก็เป๊ะครับ ถือว่าเป๊ะถือว่าเป๊ะในระดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลยแล้วกันครับผมสำหรับพี่ๆคนญี่ปุ่นคือทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเกือบทุกวันเลย
เออ เออแล้วเราเป็นไงเราปรับตัวสไตล์เขาได้ไหมพอไปทำจริง
ได้แล้วครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้วด้วยแหละมันเลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับผมมากเท่าไหร่
ๆอ่า
ไปถึงไง introvert หรือว่าอะไร
ชอบใช้ชีวิตกลางคืน
ชอบเงียบ
อ่าใช่ใช่ใช่ชอบใช้ชีวิตหลังพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ๆอ๋อจะตาโตขึ้นมาทันที
ใช่
เออ
อาหารการกินน่ะ
โอ้ดีครับแรกๆอาจจะยากหน่อยแต่พอแบบเราได้ไปใช้ชีวิตเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมเราก็รู้สึกว่าเอออาหารบ้านเขาก็อร่อยหลายอย่าง
เออ เออ
เราเปิดใจหลายอย่างมากกว่าประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อาทิเช่น
อย่างตอนแรกผมเป็นคนไม่กินเนื้อแล้วกัน
อ่าอ่า
ว่าที่บ้านเขาแอบขอไว้ว่าแบบเออ
อยากกิน
จะไม่กูยิมเหรอ
ใช่
เออ
คุณแม่ครับคุณแม่
ขอว่าอะไร
ก็แบบเออถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากินนะลูกอะไรอย่างเงี้ยผมเพราะคุณแม่เขาไม่กินไงครับแต่พอไปประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วแบบมันอดใจไม่ได้จริง
อ๋อไปเป็นแบบ เอ อ เนื้อ
เพราะว่ามันมีเนื้อหลายเกรดต้อง
เนื้อ
ใช่
เออ
ชิม
ใช่ใช่ใช่พอได้ลองแบบ
เนื้อก็คือ the best
A5 อะไรอย่างเงี้ยแบบวากิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็แบบโอ้
เออ พอลองเข้าไปปุ๊บ ติดใจเลยไหม
ไม่ได้แล้วแหละแม่
อ๋อเพราะแต่เนื้อมันละลาย
ใช่ครับ
เออ
พอแม่รู้แม่ยังไงบ้างว่าไงบ้าง
ก็กินไปแล้วกันลูกแต่ว่าอยู่ที่บ้านก็อย่ากินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็แบบอารมณ์อร่วยว่ากินได้ต่างประเทศนอกบ้านอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่เราไปข้างนอกแล้วก็ไปแอบไปกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างพอไปทำงานต่างประเทศนานๆเงี้ยอาซานเขาคิดถึงเราหรือเขาจำหน้าเราได้ไหม
<laughs> อย่างที่ผมบอกหลายๆที่คือผมคิดว่าน้องเขาน่าจะไม่รู้ด้วยว่าผมไป
อ้าวทำไมอ่ะ
เอา
<laughs> เขาไม่รู้ไงเขาอาจจะอยู่คุณแม่อาจจะติดคุณแม่มากกว่าแล้วมั้งครับ
แต่มันเป็นแมวเรานะ
ใช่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 ครับแต่ว่าน้องก็น่ารัก แต่ว่าตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยนะครับที่ไปล่าสุดเพราะว่าตอนนี้น้องน้องอยู่ที่บ้าน
อ่า ถ้าเขาพอไปถึงบ้านเขาจำเราวิ่งเข้ามาหาเราได้ไหมหรือว่าเขาเอ๊ะ
ถ้ากองเต้อะไม่แน่แต่อาซาไม่น่าครับ
ทำไม
อาซา
ทำไม
ทำไม่ได้เลยเหรอ
น่าจะนอนอืดอยู่อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยผมแต่กองเต้น่ารักกองเต้แบบเป็นแมวต้อนรับแล้ว
อ๋อ
อ๋อเสียใจไหมแมวที่เราปลูกฝังสร้างไอจีมากับมือ
ก็ไม่นะเพราะว่าเอาจริงๆอาซาเขาก็มีหลายๆอย่างคล้ายผมเหมือนกันก็เข้าใจน้องเหมือนกัน
อ๋อก็เลยว่าไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนเจ้าของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่เราดูคิดถึงแมวเรามากกว่านะเพราะลงไอจีก็คือเป็น
เออ
ใช่คิดถึงมากคิดถึงมากเพราะว่าเอาจริงไปอยู่นู่นรอบล่าสุดที่เพิ่งกลับมาเนี่ยก็
รู้ป่ะ
FaceTime หาคุณแม่ทุกวันเพราะอยากเห็นหน้าลูก
เออ
อ๋อ
อ่าคิดถึงแมว
แต่ลูกเห็นลูกอยากเห็นหน้าเราหรือเปล่าไม่รู้
ๆ ไม่สนใจ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปอะไรเงี้ยแค่เราได้เห็นเขาแบบ happy ใช้ชีวิตปกติก็
เอ อ ก็โอเคแล้วไม่เสียใจเนาะน้องเมิน
happy แล้วฮะ ใช่ใช่ใช่
อย่างการทำงานต่างประเทศมาปีเนี้ยค่อนข้างที่จะหนักมันได้ประสบการณ์อะไรบ้างมันเปลี่ยนตัวเราไปขนาดไหน
แมวเมิน
อูเยอะนะครับเยอะอย่างแรกเลยแล้วคือเราได้ไปรู้เรียนรู้วัฒนธรรมหลายอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นมากๆครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะได้แบบอยู่ๆได้ไปเรียนรู้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก happy มากที่ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วก็จะเก็บมาพัฒนาใช้ในการทำงานในวงการบันเทิงไทยต่อไปแล้วกันครับ
เออหลายคนรู้สึกว่ามองเราเป็นแบบมันไม่ใช่แค่นักแสดงไทยแล้วอะทุกวันนี้เราก้าวไปแบบระดับบางคนก็แซวเป็น global star ละคุณกัฟเออ
อ่าก็อาจจะไม่ขนาดนั้นหรอกแต่แค่เรารู้สึกว่ามันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันเพราะว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นนักแสดงคนไทยหลายๆคนที่แบบมี
เออ
อืม
ฝีมือเก่งๆเงี้ยได้ไปเฉิดฉายที่ต่างประเทศตามรอยกันก็ได้ครับ
อื
นี่ถือว่าเป็นการปูทางเราคิดอีกจะไปอีก
ม
step หนึ่งไหมคะพี่ครับ
เออ
ก็อยากจะไปนะอยากจะไปอีก step หนึ่งเหมือนกันก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับผม
เออ เออเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันยากนะการที่นักแสดงคนหนึ่งแล้วไปต้องปรับตัว
เออเพราะว่ากลัฟไปมาหมดแล้วนะหมายถึงว่าเดินพรมก็ไปมาแล้วไปดูแฟชั่นก็มาแล้วไปแสดงก็มาแล้ว
ภาษา ใช่ เออเออแสดงก็ไปมาแล้ว
ใช่
อะไรที่มันยังอยากเพิ่มเติมอีก
เออ
อาจจะเป็น
ถ้ามันมีโอกาส
หนังฟอร์มยักษ์อะไรอย่างเงี้ยมั้งครับผม
ซึ่งมันกำลัง
ไม่รู้
เออฟอร์มยักษ์นี่ยักษ์แค่ไหนคะ
เกิดมาคือรู้เลย
ก็ ระดับประเทศเขาแล้วกัน
เออ
ก็อยากจะมีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์มากๆครับ
เออมัน
แล้วเราเริ่มไปถ่ายเมื่อไหร่หรอ
อะไรนะ
แล้วไม่ได้เมื่อไหร่
ไม่ถ่ายเมื่อไหร่
ยังไม่ถ่ายครับ
เออมันจะเป็นแนวยังไงนะแนวยังไงนะ
มันเป็นยิ่งใหญ่ขนาดไหนอาจารย์ลองใบ้ให้พี่ฟังสิ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมฟังและตื่นเต้น
โอ้
มากๆเพราะคิดว่าเด็กๆผู้ชายในวัยรุ่นผมเนี่ยถ้าเกิดได้ยินชื่อโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ก็น่าจะรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยกัน
อ่า อ่า
อ่า
ครับ
เราก็เคยอ่านการ์ตูนมันใช่ไหม
อันนี้เริ่มตะล่อมนะ
ไม่รู้
เออ
ว่าเคยหรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ถามว่ากัฟเตรียมตัวยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้มันจะต้องแบบว่า
โอ้เตรียมตัวเยอะเตรียมตัวเยอะครับผมทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งการ acting อะไรต่างๆทั้งเรื่องบทด้วยครับผมเพราะมันค่อนข้างยากแล้วไกลตัวเรามากๆเหมือนกันแต่ก็จะทำมาเต็มที่แล้วกันครับ
มันต้องมีการเปลี่ยน body เปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรไหมครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามอยากให้ทุกคนดูแล้วเหมือนกันจริงๆแบบผมเห็นแล้วตื่นเต้นอยากจะ
เออ เออ เออ
spoil ทุกคนฟังมากแต่พูดไม่ได้จริงๆครับ
เออ คนแซวว่าเป็นเขยญี่ปุ่น
ไปแล้ว
เมื่อกี้เขาตะโกนอ่ะ
เออเขยญี่ปุ่นเขยญี่ปุ่น
ไม่เชิง
เออ
ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วกันไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
เออ สาว
ได้แรกไหมได้แรกไหม
เออสาวญี่ปุ่นเป็นไงคะสาวญี่ปุ่น
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคนเลยครับผมทั้งนิสัยทั้งหน้าตาน่ารักมาก
ก็ยังยืนยันว่าเป็นเขยไทยเหรอคะ
เออ
อะไรนะครับ
ยืนยันว่าเป็นเขยไทยอยู่
ยัง เขยสองประเทศเนี่ยเหรอ
ก็เขินประเทศไหนได้ไม่ติดครับ
เออ
แต่ตอนซีรีส์เรา on หลายคนมองว่าเราเป็นเขยญี่ปุ่นนะ
เออ
ก็ได้ถ้าเกิดอยากให้ผมเขยญี่ปุ่นก็เป็นได้ครับ
เออ
อ่ะแล้วคนไทยยังแบบไอ้ยพี่กราฟไม่ได้เขยไทยแล้วหรอ
ก็เป็นเขยไทยอยู่
เออ
ครับ
เป็นเขยสองประเทศละกัน
ใช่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 ครับ
ประเทศไหนก็ได้ เออหลายคนแซว
เรา open ครับเรา open
open รวมให้หมดเลย ไปญี่ปุ่นอะไรสนุกสุดอะไรตื่นเต้นสุดพี่กราฟ
สนุกสุดแล้วครับ
เออ
น่าจะเป็นของกินกับสถานที่เที่ยวมั้งครับผมเพราะว่า
เออ
ประเทศญี่ปุ่นเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปเปิดประสบการณ์หลายอย่างมากอร่อยมากครับผม
เออ เออ แซวแซวหน่อยประสบการณ์ออนเซ็นได้ลงกับเขาไหม
ออนเซ็นลงออนเซ็นลงครับผมแต่ว่าก็
เออ
เขินๆแรกๆก็เขินๆแต่หลังๆเริ่มชินแล้วครับ
เออ เออมันเป็นยังไงเราลงเป็น private ไหม
ไม่ครับ
ไม่ด้วยเหรอไม่หลายคนอายนะพี่กลับไม่อาย
ไม่มันเป็นเรื่องปกติของที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วกันใช่ตอนแรกก็แอบตกใจครับผมแต่ว่าพอแบบเราได้ไปบ่อยๆได้ไปแช่บ่อยๆแล้วก็รู้สึก
ผู้ชายที่นู่น เออ
ไม่ต้องแคร์อะไรแล้วครับ
มันฟินยังไงบ้าง
มัน เวลาหันไปสบตาเพื่อนข้างเราเป็นไง
มันได้ recovery ร่างกายครับ
อ๋อ
เออ
เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ได้ลงไปแช่ออนเซ็นร้อนๆอุ่นๆอะไรอย่างงี้แล้วก็สลับกับบ่อเย็นบ้าง
เออ
recovery ร่างกายไป
อ้าวแต่พี่กับแค่
เขินมะเขินมะ
เออ
แรกๆเขินแรกๆเขิน
พอพูดถึงออนเซ็นหน่อยคนจะคิดไป
ตาวาวหมดแล้ว
ใช่แรกๆเขิน
เออ
หลังๆ
หลังๆชิน
ชินเออ
อ้าวแล้วพี่กับแค่กับใครอ่ะ
หลังๆเชิดใส่เลยครับ
พี่กับแค่กับใคร
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมชอบใส่อ่ะ
แค่กับใครอ่ะ
แซ่กับใครแซ่กับใครคนญี่ปุ่น
ก็แช่คนเดียวครับส่วนใหญ่แช่คนเดียวแล้วก็อาจจะมีแบบพี่ๆชาวญี่ปุ่นที่แบบเป็น
แค่คนเดียวยังไงนะ
เออ
ลูกค้าบ้างอะไรที่เขาไปใช้บริการบ้าง
เออ เพราะหลายคนรู้สึกเฮ้ยเรามันหนุ่มไทยหล่อเราเนี่ย
ตัวแทนหนุ่มไทยเหรอ
<laughs>
ดิว
แต่พี่ๆในนั้นเขาไม่ได้รู้จักผมไง
เอาเหรอ
เราก็ไปแบบนิ่งๆเงียบๆของเรา
แต่พอเราเข้าไปเขารู้จักเราใช่ไหมว่าเราคือหนุ่มไทย
ไม่รู้ครับไม่ได้คุยอะไรก้มหน้าอย่างเดียว
เราเป็นตัวแทนคนไทยเราเป็นตัวแทนคนไทย
เออ
ก้มหน้าอย่างเดียว
แต่คือเราไม่เขินอะไรขนาดนั้นแต่เพราะหลายคนคนไทยเข้าไปจะเขินคนญี่ปุ่น
แรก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 ๆมีเขินแรกๆมีเขินมีตกใจครับผมว่าโอ้เขาก็ open เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าพอแบบได้แช่สัก4-5ทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เพลินๆไปเพลินๆไป
ไปแช่ของเราใช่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 ไม่ต้องสนใจเพราะเขาก็ไม่ได้สนใจเราเหมือนกันจริง
อันนี้ก็คืออีกประสบการณ์หนึ่งแหละอีกประสบการณ์หนึ่งที่สนุกในญี่ปุ่น
ใช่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 
อ่ะสุดท้ายให้กัฟฝากว่ากัฟยังเป็นคนไทยค่ะ
ครับผมก็ <laughs> ยังเป็นคนไทยอยู่นะครับผมแต่แค่อาจจะ ไปต่างประเทศบ่อยแค่นั้นเองครับผมก็ฝากติดตามผลงานต่างๆด้วยครับ
นี่คือจะอยู่ไทยอีกนานไหม
ก็คิดว่าน่าจะประมาณเดือนถึง2เดือนก็เดี๋ยวต้องบินกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่น
อีกเดือนสองเดือนบินอีกแล้วเหรอ
อีก ไปทำโปรเจกต์ต่อครับผม
ซื้อบ้านที่นั่นเลยเหรอ
ก็นี่แหละ global
ซื้อบ้านญี่ปุ่นอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์
star global star โอเค
โอเคนะคะ
โอเค